นอนไม่หลับกันหรือเปล่า เดี๋ยวนิชาตามไป ยายอ่านเม้นก็ได้ อ่านเม้นอะไรวะ เลือกเพลงให้ยายแก้วมั่งสิ นานา มาคุยกันครับ ยายแก้วไม่เลือกหนูเหรอ สง สงกะมันเขินไปครับ สวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด อ๋อ เนื้อเพลง ฉันกลับมาแล้ว หลงรักใครพี่แก้ว ไม่หลงรักใครอะ รักรักตัวเอง <laughs> สตรีมือสอง ใครว่าผมนิสัยไม่ดีนิสัยดี ครับครู เพลงหวานใจ ถามอาจารย์เพชร เดี๋ยวก็โดนแข้งอีก เอ้ย คนงามที่จำปะจองน้องเจ้า ท้อง อันนี้ร้องได้ อันนี้ร้องได้ ดวงใจของพี่มีดกรีดเฉือน ตาคมเหมือนมึงดังโคมบี สบตาเหมือนเรียบปิดฟังเตือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแก้มน้องเปื้อน บ้านเรือนของเจ้าไปอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ใช่หรือไม่ จะตรงน้องทั้งคืนก็กลัวทวงไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี กรรมพิธรรมทำให้เกิดเออเพลงนี้แหละเดี๋ยวเพลงนี้ ไม่กล้าพูดจาสักที ขออยู่ด้วยคน คนดีน้องคงจะมีเสน่หา เพลงอะไรวะชื่อเพลงอะไรวะเนี่ย พัดมา ขออยู่ด้วยคน การดา ขอมาอยู่ด้วย ขออยู่ด้วยคนโอ้เพลงขออยู่ด้วยคน นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ใช่หรือไม่ เพลงขออยู่ด้วยคน เอาเพลงนี้แหละมาจะจบเพลงนี้ด้วยด้วยการร้องเพลงนี้ จบด้วยเพลงนี้แหละ <coughs> คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจของพี่กิจเชือน ตาคมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดฝังเตือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้าไปอยู่ที่ใด โอ้โอนวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงจะทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงไม่มีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพัดมา หนักเบาขอช่วยนงเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง